ก่อนที่จะไปรับฟังอยากจะฝากกลุ่มทีเด็ด วี พี ทีเด็ดบอลเต็งเน้นๆความมั่นใจ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะแจกฟรีเน้นๆในกลุ่ม วี พี เท่านั้นในกลุ่มแจกทั้งบอลสเต็ปพานำเล่นทั้งวันบอกได้เลยว่ารับทรัพย์กันตลอดทั้งวันละครับผมสำหรับใครที่สนใจสามารถแอดไลน์ ไอ ดี เพื่อขอช่องทางเข้ากลุ่ม วี พี ตามลิงก์แนบใต้คลิปได้เลยครับ สวัสดีครับเรามาวิเคราะห์ฟุตบอลคู่แรกของค่ำคืนนี้ผมเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษระหว่างเบรนท์ฟอร์ดอันดับที่สิบสี่ของตารางเจอกับวูฟอันดับที่แปดของตารางครับ สนามเตะเบรนท์ฟอร์ดคอมมูนิตี้สเตเดียมครับผมเวลาแข่งสี่ทุ่มตรงฮะราคาบอลวูฟต่อเสมอครับเรามาดูฟอร์มห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับเริ่มต้นที่เบรนท์ฟอร์ดฮะชนะสองเสมอศูนย์แพ้สามนะครับ วูฟชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้ศูนย์นะครับเรามาดูสภาพทีมล่าสุดของทั้งสองทีมนะครับเริ่มต้นที่เบรนท์ฟอร์ดนะเบรนท์ฟอร์ดกุนซือชื่อโทมัสแฟรงค์เพิ่งจะเปิดรังพ่ายให้กับแมนยูหนึ่งต่อสามทำให้สามเกมหลังสุดในลีกปาชัยรวดสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงเตะไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมครับเว้นเสียจากดาวิดรายากับชารีกูดสองแข้งเดี้ยงค้างสต็อกซึ่งยังไม่หายดีเช่นเดียวกับแฟรงค์ออเยนกาที่ติดภารกิจช่วยชาติบู๊ศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นคาดว่าแฟรงค์เตรียมวางหมากในระบบ สาม ห้า สอง โดยมีอีวานโตนี่กับบริยองเอ็มบิโมผนึกกำลังกันล่าตาข่ายและใช้วิตาลีจาเนลคริสเตียนนอร์กาดกับมาติอัสเยนเซ่นเป็นสามประสานแดนกลางปักหลักคุมจังหวะจากแนวด้านหลังตามสูตรครับสภาพทีมล่าสุดของฝั่งวูฟกันบ้างนะครับผมเนาะ วูฟเพิ่งจะเปิดรังเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันสามต่อหนึ่ง ทำให้สี่เกมหลังสุดยังไม่แพ้ใครสำหรับสภาพทีมก่อนทำศึกจะไม่มีชื่อโรเมงซาอิดกับวินรี่โบลี่สองแข้งแอฟริกันซึ่งติดภารกิจช่วยชาติอยู่ทั้งคู่เช่นเดียวกับเยอร์สัน มอสเกล่า เปโดรเนโต จอนนี่ กัสโต และฮวางฮีซาน สี่ตัวเจ็บที่ไม่สามารถลงเล่นได้ทั้งหมดคาดว่าลาเก้เตรียมจะทับในระบบ สาม สี่ สาม โดยมีอดามาตาโอเล่ ลาอู คิมิเนส กับดาเนียลโปเดนเป็นสามประสานแดนหน้าคอยร่างสกอร์และใช้ยูเบนเนเวสกับเซามูตินโญ่ควงคู่กันคุมกลางตามระเบียบครับทัศนะของบอลทีเด็ดนะครับผมของคู่นี้นะฮะไม่แคล้วงานนี้เสร็จเทียมเยือนวูฟบุกรูปคมแน่นอนเพราะพวกเขากำลังมั่นใจหลังคว้าชัยสามจากสี่หนท้ายในลีกแบบไม่แพ้ใคร และผลิตสกอร์รวมกันทั้งสิ้นห้าประตูเลยทีเดียวครับแถมเสียให้กับคู่แข่งเพียงหนึ่งเม็ดเท่านั้นเรียกว่างานดีมีคุณภาพอีกแล้วครับท่านยิ่งไปกว่านั้นพวกเขายังเสริมทัพเข้ามาเติมเต็มอย่างต่อเนื่อง เพื่อยกระดับของทีมให้ดีขึ้น สวนทางกับเจ้าบ้านเบรนท์ฟอร์ดที่ฟอร์มกำลังกากหลังแพ้ ห้า จาก หก หนท้ายล่าสุดในลีก และโดนถลุงแนวรับยับเยินรวมๆ สิบสี่ ตรง ซึ่ง สาม แมตช์ท้ายในลีกขั้นต่ำ สาม ลูกยืนพื้น บอกเลยว่าสภาพแบบนี้ไม่น่าจะต้านทานความร้อนแรงของผู้มาเยือนไหว แนะนำถือห่างอาคันตุกะบุกชนะสบาย ฟันธงวางวูฟลูกปากรอ วูฟชนะ สองต่อหนึ่ง อัตราความมั่นใจ แปดทับสิบ ครับ สวัสดีครับ เรามาวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่สองของค่ำคืนนี้ผมเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับที่เจ็ดของตารางเจอกับเวสต์แฮมอันดับที่สี่ของตารางฮะสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดครับผมเวลาแข่งสี่ทุ่มตรงครับผมราคาบอลแมนเชสเตอร์ต่อ ศูนย์จุดห้า ครับเรามาดูฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับเริ่มต้นที่แมนยูฮะแมนยูชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับ เวสต์แฮมชนะสี่เสมอศูนย์แพ้หนึ่งนะครับสภาพทีมล่าสุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะแมนยูเนี่ยเพิ่งจะบุกเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดสามต่อหนึ่งทำให้สองเกมท้ายในลีกยังไม่แพ้ใคร สำหรับความพร้อมของทีมก่อนทำศึกไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนครับเพิ่มเติมครับนอกจากอีริกไบยี่ที่ติดภารกิจช่วยชาติอยู่เพียงแค่รายเดียวเท่านั้นส่วนทางด้านของปอล ป็อกบากับอารอนวานบิสซาก้าต้องรอเช็คฟิตอย่างใกล้ชิดอีกครั้งซึ่งมีโอกาสลงเล่นได้ไม่มากนักเพราะเพิ่งหายกลับมาลงซ้อมได้เท่านั้นคาดว่ารังนิกเตรียมวางหมากในระบบ สี่ สาม สาม โดยมีเมสันกินวูดคริสเตียโนโรนัลโดกับแอนโทนีอิลองกาเป็นสามประสานแดนหน้าคอยราสกอร์ตามสุดครับสำหรับทีมล่าสุดของเวสต์แฮมนะฮะเวสต์แฮมเพิ่งจะเปิดรังพ่ายให้กับลีดส์สองต่อสามหยุดสถิติชนะรวดสี่หนท้ายทุกรายการก่อนหน้านั้น สำหรับความพร้อมของทีมล่าสุดไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมครับนอกเสียจากอันเจโลออกบอนนาซึ่งเลี่ยงอยู่เดิมเช่นเดียวกับซาอิดเบนลามาตัวรุกคนสำคัญที่ติดภารกิจช่วยชาติคาดว่ามอยเตรียมจะทัพในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีมิคาอิลอันโตนิโอยืนเป้าราสกอร์และใช้จารอตโบเว่นมานูเอลลาซินีกับปาโบฟอร์นันเป็นสามประสานกลางรุกคอยสนับสนุนจากด้านหลังครับทัศนะของบอลทีเด็ดของคู่นี้นะครับแมนยูเนี่ยกำลังมั่นใจหลังบุกเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดสามต่อหนึ่งกู้คืนศรัทธากลับมาได้อย่างเหลือเชื่อแถมนัดนี้สภาพทีมดีขึ้นเรื่อยๆเชื่อว่าน่าจะทำให้กุนซือราฟลังนิกเตรียมวางแท็กติกได้ง่ายยิ่งกว่าเดิมและดูเหมือนว่าจะค้นพบระบบการเล่นที่เหมาะสมกับลูกทีมได้แล้วฉะนั้นไม่แปลกที่ฟอร์มจะดีขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะเกมรุกที่จัดจ้านงานละเอียดกดไปหน่อๆห้าเม็ดจากสองนัดหลังสุดสอดคล้องกับทีมเยือนเวสต์แฮมที่แพ้ลีดมาหมาดๆสองต่อสามแบบน่าเจ็บใจมากนักนอกจากนี้สถิติการพบกับพวกหัวแถวของลีกในทุกรายการจบลงด้วยความปราชัยเป็นส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นอาร์เซนอลศูนย์ต่อสอง สเปอร์หนึ่งต่อสอง และแมนซิตี้หนึ่งต่อสอง ดูทรงแล้วทริปเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดหนนี้ไม่น่ารอดแนะนำอยู่ต่อรอรับทรัพย์สบายใจสุดครับฟันธงจัดหนักปีศาจแดงแรงเอาเรื่องต่อแมนยู ศูนย์จุดห้า แมนยูชนะสองต่อหนึ่ง อัตราความมั่นใจแปดทับสิบครับ วิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้ครับผมระหว่างทีมเซาท์แฮมป์ตันอันดับที่ สิบสอง ของตารางเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้อันดับที่ หนึ่ง ของตาราง สนามเตะเซนต์เมรี่สเตเดียมครับ เวลาแข่งเที่ยงคืนครึ่ง ราคาบอลแมนซิตี้ต่อ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ลบห้า ครับ เรามาดูฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับ เริ่มต้นที่เซาท์แฮมป์ตันฮะ ชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง นะครับ แมนซิตี้ชนะ ห้า เสมอ ศูนย์ แพ้ ศูนย์ นะครับสำหรับทีมล่าสุดของทั้งสองทีมนะครับ เริ่มต้นที่เซาท์แฮมป์ตันฮะ เซาท์แฮมป์ตันเพิ่งจะบุกพ่ายให้กับวูฟหนึ่งต่อสาม ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงสนามจะไร้เงามูซ่าเยเนโปปีกตัวเก่งที่ติดภารกิจช่วยชาติ เช่นเดียวกับทีโอวันคอตและโมฮัมเหม็ดเอลยูนูซี่สองแข้งซึ่งตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า ขณะที่วาเลนติโน ลิฟลาเมนโตกับวิลเลียม สมอลบนเป็นสองตัวเจ็บที่ลงไม่ได้แน่นอนคาดว่าซาเฮนฮุสตันเตรียมวางหมากในระบบ สาม ห้า สอง โดยมีเชอดัมกับอาร์เมนโดโบยาคุมคู่ลัสกอร์ในแดนหน้าและใช้เจมส์วอร์ดเพลาโอริโอโรมิอูกับอิบราฮิมาดิยาโลเป็นสามประสานแดนกลางคอยซัพพอร์ตอยู่ด้านหลังครับสำหรับทีมล่าสุดของแมนซิตี้นะฮะ แมนซิตี้เพิ่งจะเปิดรังเอาชนะเชลซีหนึ่งต่อศูนย์ในลีกช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงเตะไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมครับนอกเสียจากริยาดมาเรสซึ่งติดภารกิจช่วยชาติอยู่เพียงรายเดียวเท่านั้นส่วนพวกโอเล็กซานเดอร์ซิเซนโกนาธานอาเก้กับโคพันเมอร์เป็นสามแข้งที่ต้องรอเช็คฟิตอีกครั้งว่าจะทันลงบูหรือไม่คาดว่าเป๊ปเตรียมจะทับในระบบ สี่ สาม สาม โดยมีกาเบียนเฮซุสฟิลโฟเดนกับแจ็คกิลลิตเป็นสามประสานแดนหน้าคอยราตาข่ายขณะที่เบร์นาโดซิลวาโรดิโกเอนาเดสกับเควินเดบรอยปักหลักคุมกลางตามระเบียบครับทัศนะของบอลทีเด็ดของคู่นี้นะครับทีมเยือนแมนซิตี้เหนือกว่าหลายขุมไม่ว่าจะเป็นศักยภาพของนักเตะหรือฟอร์มการเล่นตลอด แปด แมตช์ท้ายทุกรายการซึ่งชนะรวดและซัดไม่เลี้ยงรวมๆยี่สิบหกประตูเลยทีเดียวครับเรียกว่าโหดเหี้ยมอำมหิตจัดเลยในช่วงนี้ขนาดเชลซีกับอาร์เซนอลที่ว่าแน่ๆก็ยังเอาตัวไม่รอดฉะนั้นเจ้าถิ่นเซาท์แฮมป์ตันก็ไม่น่ารอดจริงๆเลยล่ะครับจริงอยู่ที่พวกเขาอาจจะกำลังงานดีขึ้นกว่าเดิมเยอะมากทว่าหนล่าสุดกับบุกพ่ายวูฟหนึ่งต่อสามแบบสู้ไม่ได้เลยจะว่าไปพวกเขายังมีปัญหาเรื่องเกมรับอยู่พอสมควรและไม่สามารถรักษาคลีนชีทได้เลยตลอด สิบเอ็ด เกมหนท้ายทุกรายการฉะนั้นไม่แปลกที่เรทราคาเปิดออกมาสูงเอียงขวาขนาดนี้เมื่อพิจารณาจากเรทกับภาพรวมต่างๆยังไงต้องต่อสถานเดียวละครับฟันธงจัดหนักแมนซิตี้ลีลาเด็ดต่อแมนซิตี้ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ฟันธงแมนซิตี้ชนะ สามต่อหนึ่ง อัตราความมั่นใจ แปดทับสิบ ครับ ฝากทิ้งท้ายด้วยนะครับผมสำหรับกลุ่มทีเด็ด วี ไอ พี แจกฟรีพาบวกรับทรัพย์กันตลอดทั้งวันแน่นอนครับผม
ก่อนทิ้งท้ายหากเพื่อนๆมีคู่ไหนเด็ดๆพิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับและอย่าลืมกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดบทวิเคราะห์ล่าสุดเน้นๆกับทีมงานบอลทีเด็ดวันนี้ขอลาไปก่อนครับผมแล้วเราจะบวกด้วยกันฮะ